รักครั้งใหม่กับคนเดิม เปิดห้าดารารีเทิร์นรักใหม่กับแฟนเก่า โบราณเขาว่าคู่กันแล้วคงไม่แคล้วกัน รักเก่าที่แยกกันไปก็เพราะต่างคนต้องเรียนรู้และหาประสบการณ์ แต่กาลเวลาจะพาเราทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้ง จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันจ้า อันดับที่ห้า นิวเมษา เซอร์ไพรส์หนักมากเมื่อจู่ๆนักแสดงหุ่นแซ่บอย่างนิวชัยพล ได้อัพภาพอวยพรวันเกิดเมษากิติมาไว้ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่นี้ได้เลิกลากันไปเกือบปีแล้ว แต่ว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้กลับมารีเทิร์นรักกันอีกครั้ง เพื่อนพ้องเข้ามาแสดงความยินดีเพียบ งานนี้ชัดเจนหนุ่มนิวไม่โสดอีกต่อไปแล้วจ้า อันดับที่สี่ เป็กนิว ความรักเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะคู่นี้ผ่านมาหลายปี เลิกรากันไปหลายครั้ง แต่เส้นทางความรักของทั้งคู่ค่อนข้างทรหด เพราะความวุ่นวายในหน้าที่การงานและท่ามกลางสังคมแสงสี ทำให้คู่นี้มักจะมีข่าวรักๆเลิกๆบ่อยครั้ง แต่ทั้งคู่ก็สามารถปรับจูนกลับมาได้เสมอ เพราะไม่ว่าจะเลิกหรือทะเลาะกันกี่ครั้ง ทั้งคู่ก็เชื่อว่าไม่เท่ากับความรักที่มีให้กันตลอดมา นับตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเจอกัน ทำให้ความรักของคู่นี้อยู่บนความลงตัว ไม่มีอาถรรพ์ใดๆมาทำลายความสัมพันธ์ได้ อันดับที่สาม พีคต๊อด หัวใจกลับมาสดใสเป็นสีชมพูอีกครั้ง สำหรับคู่ของสาวน้อย เอล เอส อย่างพีคภัทรศยา ที่รีเทิร์นรักกับหวานใจหนุ่มต๊อดสินะ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยเลิกลากันไป เมื่อช่วงปลายปี หกสอง ที่ผ่านมา แต่เพียงไม่กี่เดือนก็ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง อันดับที่สอง โต้งปราง เป็นคู่รักที่เหมาะสมลงตัว สวยหล่อด้วยกันทั้งคู่ อย่างแรปเปอร์คนเก่งโต้งทูพี และแม่หญิงจันวาดของแฟนๆ อย่างสาวปรางกนรัน หากใครติดตามข่าวความรักของคู่นี้อยู่ตลอด น่าจะยังจำได้ว่าโต้งปรางนั้นเคยจบสถานะคนรักกันไปแล้วราวๆสองปีเห็นจะได้ แต่ท้ายที่สุดหนุ่มโต้งก็ได้กลับมาตามหาหัวใจตัวเองกลับมาอีกครั้ง ทั้งคู่กลับมาคบกันคราวนี้หวานกันหนักมาก โรแมนติกมุ้งมิ้ง ชนิดที่ว่าทำลายคนโสดหนักมาก อันดับที่หนึ่ง จ๊ะและแจ็ค เป็นอีกคู่ที่เลิกรากันไปสักระยะ แต่ก็กลับมาปรับจูนเรียนรู้กันต่ออีกครั้ง สำหรับสาวจ๊ะนงผณี กับความสัมพันธ์ที่คบกันมาสี่ปีกว่า การที่อายุห่างกันถึง สิบห้า ปีนั้นไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะปัจจุบันยังคงดูใจกับนักร้องหน้ามนอย่างหนุ่มแจ็คธนพล แถมล่าสุดฝ่ายชายยังชมอีกว่า หลายคนไม่รู้ว่าสาวจ๊ะเป็นคนใจบุญ มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคน ทำให้ประทับใจในตัวเธอ เรียกว่าไปสายบุญเหมือนกันเลยคู่นี้